นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เตรียมรับทรัพย์แมนซิตี้ยิ้ม บาเยิร์นต้องเจียดค่าหัว หากลีรอยซาเน่ย้ายทีม รอรับส่วนแบ่งก้อนโตสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเตรียมรอรับส่วนแบ่งก้อนโตหากบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจขายเลรอยซาเน่ให้กับลิเวอร์พูลเนื่องจากมีการกำหนดเอาไว้ในสัญญา ซาเน่อดีตสตาร์ดังทีมแมนซิตี้ตกเป็นข่าวกับพรีเมียร์ลีกอีกรอบเนื่องจากมิลเลอร์แชร์ว่าเขาเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลซึ่งหวังคว้าตัวมาเสียบแทนโมซาลาห์ที่ซอแววย้ายไปขุดทองในลีกซาอุดิอาระเบียซัมเมอร์หน้า ก่อนหน้านี้ในช่วงซัมเมอร์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ได้รับการทาบทามจากสโมสรในตะวันออกกลางมาแล้วแต่หงแดงยังไม่พร้อมปล่อยตัวกระทั่งล่าสุดสื่อเจ้าดังกล่าวเชื่อว่าทีมจากแอนฟิลด์จะได้รับข้อเสนอขอซื้อตัวดาวเตะแอฟริกันอีกรอบในซัมเมอร์หน้า โดยเรดแมซีนพร้อมรับเงินก้อนโตอย่างแน่นอนเพื่อป้องกันการเสียบังโมแบบฟรีๆเมื่อถึงเวลาที่เขาหมดสัญญา ขณะเดียวกันเชื่อว่าหงแดงจะต้องจ่ายเงินหนักถึง100ล้านปอนด์หรือราว 4,502 ล้านบาทหากต้องการได้ซาเน่กลับมาวาดลวดลายในเมืองผู้ดีอีกหน โดยในประเด็นนี้สื่อเมืองแมนเชสเตอร์เผยว่าเรือใบสีฟ้าทำสัญญาว่าจะต้องได้ส่วนแบ่งค่าตัวนักเตะ 10% เอาไว้ตั้งแต่ตอนที่พวกเขาขายสตาร์ทีมชาติเยอรมันให้กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2020 ภายใต้สัญญา 5 ปี ทั้งนี้หากทีมของเจเกนครอปกุนซือดอยตัดสินใจจ่ายแพงเพื่อฉุดซาเน่มาจากเสือใต้จริงก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นพ่อค้าแข้งที่มีค่าตัวแพงที่สุดของหงแดงแทนที่ดาวินนูเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าในราคา 85 ล้านปอนด์หรือราว 3,826 ล้านบาทเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2022 สำหรับซาเน่หลังย้ายมาจากชาลเก้ในปี 2016 ค้าแข้งให้กับแมนซิตี้ 4 ปี และได้แชมป์กับสโมสร 8 รายการ รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย จากการลงสนาม 135 นัด และยิงได้ 39 ประตู บวกกับ 46 แอสซิสต์ และนี่ก็เป็นการขายแบบค้ากำไรอย่างชาญฉลาดของทัพเรือใบสีฟ้า หากว่าหงแดงจะคว้าตัวซาเน่มาร่วมทีมจริงๆ งานนี้เรือใบสีฟ้าของเราก็ต้องมีส่วนเอี่ยวด้วย แน่นอน หงส์จะสมหวังไหม สื่อขุดบทสัมภาษณ์เลรอยซาเน่ก่อนซบแมนซิตี้ สื่อเมืองลิเวอร์พูลตีแผ่คำพูดของเลรอยซาเน่ก่อนหน้าที่เจ้าตัวจะย้ายมาค้าแข่งกับแมนซิตี้หลังมีกระแสข่าวลิเวอร์พูลกระหายเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมบาเยิร์นมิวนิกให้มาเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ในซัมเมอร์หน้า เดอะมิลเลอร์สื่อเมืองผู้ดีรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเจอร์เกนคล็อปกุนซือทีมลิเวอร์พูลเล็งเป้าทุ่มคว้าตัวเลรอยซาเน่ให้ย้ายกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกมารับบทเป็นทายาทของซาลาห์ซึ่งมีแววอำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ไปหากินในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกหลังจากซัมเมอร์ที่ผ่านมากองหน้าทีมชาติอียิปต์ได้รับการทาบทามมาจากสโมสรในตะวันออกกลางเช่นกันแต่เขาตัดสินใจว่ายังไม่ถึงเวลาบอกลาหงแดงแม้อัลอิติฮัดจะยื่นข้อเสนอถึง150ล้านปอนด์หรือราว 6,753 ล้านบาทขอซื้อตัวเขาก็ตามขณะที่ทีมลูกหนังแห่งเมืองเมอร์ซีไซด์ก็ยังไม่พร้อมแยกทางจากดาวยิงไอยาคูฟ อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้ซาเน่จะย้ายจากชาเก้มาค้าแข่งกับแมนซิตี้โดยไม่มีการเผยค่าตัวเมื่อปี 2016 กระทั่งถึงปี 2020 เจ้าตัวตัดสินใจหวนกลับบ้านเกิดไปเซ็นสัญญากับเสือใต้นั้นสตาร์ทีมชาติเยอรมันระบุว่าได้รับความสนใจจากคล็อปเช่นกันจากการให้สัมภาษณ์ต่อการเดียนเมื่อปี 2018 ใช่ผมคุยกับพวกเขาเช่นกันเจอเกนโทรมาหาผมเพื่อคุยกับผมมันเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะย้ายไปที่ซิตี้ลิเวอร์พูลแอคโคตีแผ่คำพูดของซาเน่ในคราวนั้น เขาทำงานได้ดีกับดอร์ทมุนด์ผมพบกับเขาตอนที่เขาอยู่ที่นั่นเขาเป็นคนที่น่าคบบอกตามตรงเขาทำงานได้ดีกับลิเวอร์พูล ทั้งนี้ซาเน่ยังเหลือสัญญากับแชมป์บุนเดสลีกาอีก2ปีจึงแน่นอนว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องจ่ายหนักหากหวังกระชากปีกที่จะมีอายุ 28 ปีในเดือนมกราคมให้ย้ายมารับภาระต่อจากซาลาห์ งานนี้เราก็ต้องมารอดูกันว่าหงแดงจะสมหวังในการคว้าตัวเลรอยซาเน่มาร่วมทัพหรือไม่ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน